สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบแปด เดือนหกปีหกแปด นะครับผม นะเมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอย พิเศษนะครับนะพิเศษนะ สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้เลขหก นะผมให้เลขหกนะ ผมเน้นพิเศษกับ V นะ สองฮานอยเนาะเข้าเป็นพิเศษหกแปดแปดหกเป็นตัวกัน นะสูตรนี้ก็เริ่มมาแล้วสูตรเนี้ย เริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาสองงวดแล้วเนาะ วันนี้มาอีกแน่นอน สามฮานอยนะครับวันนี้ พี่ๆอยากจับหกอีกก็ได้นะ นะ ส่วนมากก็จะมาย้อนหลังนี่แหละแต่ว่าวันนี้สูตรได้เลขสองนะ สองนะครับก็จะมี สองหก สองห้าสองเจ็ด สองหกสองห้าสองเจ็ดสอง เก้าสองศูนย์ สอง แปด สองสี่แล้วก็สองหนึ่ง ไม่มีแต่สองสาม กับสองสอง สองแน่นอนครับผม วันนี้แน่นอน ขอเน้นปกตินะ ปกติกับ V นะ ตัวตัวตัวเน้นนะครับก็จะมี สองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็ แล้วก็สอง สองเก้า อ่ะสองเก้านะครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า เรียบร้อยนะครับผมนะจบไปแล้วสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวครับผมนะสามนอยนะวันนี้ก็ขอให้มีมาแล้วกันนะ เข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันเนาะขอให้มาทุกวันเลยสูตรเม็ดเดียวเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ